ครับวันนี้อยู่กับทางเต็นท์ยีนออโต้คาร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถเข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้นะครับ สวยๆแจ่มๆกันแบบนี้เลยนะครับ จะพาไปดูสีรอบคันกันนะครับ คันนี้ก็มีไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะครับ ได้แม็กมาแล้วด้วยนะครับ ลูกค้าเดิมจัดแม็กมาให้แล้วนะครับ คันนี้ก็เป็นรถบ้านแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพกริบๆนะครับไงครับ และรถเต็นท์เรานะครับ ก็เป็นรถบ้านแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ เพราะทางเต็นท์เราไม่มีการนำเข้ารถแบบนั้นแน่นอนครับ สภาพก็เลยสวยกริบๆกันแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันนะครับกุญแจเป็น keyless นะครับ พร้อมกับปุ่ม push start ด้วยนะครับคันนี้ โซนภายในรถก็สวยๆเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับจอแสดงผล Android และพวงมาลัย multifunction ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยขีดขาดแน่นอนนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแจ่มๆแบบนี้กันเลยทีเดียว ตัวนี้เบาะก็ได้เป็นปรับอัตโนมัติไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่แบบนี้กันเลยนะครับ คุ้มๆครับ เก็บของด้านหลังก็จะใหญ่กว้างๆกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ รางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบนะครับ พร้อมกับอะไหล่ครบๆแบบนี้เลยนะครับชมเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้ก็ยังสตาร์ทกันอยู่ด้วยนะครับ ว่าเครื่องยนต์มันจะสวยๆกริบๆนิ่งๆกันขนาดไหน เดี๋ยวผมจะพาชมกันครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่เคยมีแกะมีถอดมีเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆรถบ้านแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสียงนี้ก็ไม่มีผิดผิดแปลกปกติใดๆทั้งสิ้นนะครับ เสียงนิ่งๆนุ่มๆกันแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมราคากันครับ ว่าคันนี้จะคุ้มค่าขนาดไหนนะครับและเจ้า Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนถูกๆด้วยครับ ผ่อนเพียงเดือนละหมื่นนิดๆเท่านั้นนะครับ คันนี้สวยๆแจ่มๆแบบนี้ราคาคุ้มๆแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจอยู่ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ คันนี้
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์ สวยเข้ม ดุดัน ไม่เกรงใจใคร